อ้อนซะแล้ว เรื่องต่อไปนะครับจะพาไปร้านอาหารป่าครับชื่อร้านว่าบ้านผักหวานลานจันทร์ครับซึ่งร้านนี้นี่นะครับเขาบอกว่าเป็นร้านที่สร้างอาชีพให้กับคนในชุมชนเพราะว่าวัตถุดิบที่เขานำมาใช้ในการประกอบอาหารนะครับก็เป็นวัตถุดิบที่ซื้อมาจากคนในชุมชนนั่นแหละครับ ที่บ้านหนองสแกบ้านใหม่อำเภอคอนบุรีจังหวัดนครราชสีมา เป็นที่ตั้งของร้านอาหารบ้านผักหวานลานจันทร์หรือครัวดาบเล็กเป็นร้านอาหารที่เน้นวัตถุดิบที่หาได้จากในพื้นที่อำเภอคอนบุรี ซึ่งถือว่าเป็นเมืองสองเขื่อนนะครับคือเขื่อนมูลบนและเขื่อนลำแชะ มีแหล่งการประมงพื้นบ้านมากมายเมนูปลาของทางร้านนะครับได้รับความนิยมมากและปลาแทบทั้งหมดทางร้านจะรับซื้อมาจากชาวบ้านในพื้นที่ที่ประกอบอาชีพประมงที่มีความสดใหม่ทุกวันทั้งปลากดปลาคังปลาตะเพียนปลาขาวตัวใหญ่ๆ เราจะมาคุยกับคุณดวงพรโกสินชัยนะครับวัย 43 ปีเจ้าของร้านกันเลยครับ
ประมาณ 100 กว่าปี ใช่
ทำไมถึงตั้งชื่อร้านว่าบ้านผักหวานลานจันทร์ครับพี่
นี้เป็นที่เก่าแก่ที่บรรพบุรุษเลยค่ะแล้วมันจะมีต้นผักหวานอายุซึ่งประมาณ100 กว่าปี ก็เลยใช้ชื่อนี้เป็นชื่อของร้านเพราะว่า มันมีต้นผักหวานโบราณแล้วก็มีลานจันทร์อย่างลานจันทร์เนี่ยมันจะเป็นลานที่กว้างมากแล้วเวลา พระจันทร์เมื่อไหร่ที่ข้างขึ้นก็จะมองเห็นพระจันทร์ดวงใหญ่มากใต้ลานจันทร์ค่ะก็เลยเป็นชื่อเป็นที่มาของชื่อร้านผักหวานลานจันทร์ค่ะ
อาหารส่วนใหญ่ในร้านเป็นอาหารแนวไหนครับ
ส่วนใหญ่ในร้านจะเป็นอาหาร บ้านๆอาหารพื้นบ้านของชาวคอนบุรีนะคะ อย่างแรกก็จะเป็นแกงผักหวานไข่มดแดงซึ่งมีทานตลอดทั้งปีผักหวานนี่จะเป็นผักหวานป่าด้วยนะคะ
เมนูไข่มดแดงมีทั้งปีไหมครับ
ใช่ค่ะไข่มดแดงเนี่ยจะมีทั้งปีเพราะว่าช่วงที่มดแดงเขา ออกไข่เราก็จะให้ ชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่ที่เขาออกไปหาแล้วก็เอามาส่งเราเราก็จะเก็บ เอาไว้เป็นสต็อก
ล่าปลาตะเพียนเนี่ยก็เป็นปลาตะเพียนที่ชาวบ้านจับมาใช่ไหมครับ
อันนี้จะเป็นลาบปลาตะเพียนนะคะปลาตะเพียนนี่ก็จะเป็นปลาตะเพียนธรรมชาติจริงๆค่ะซึ่งก็วัตถุดิบส่วนใหญ่ก็คือจะได้มาจากชาวบ้านที่เขาไปหาแล้วเขาก็ไม่เดี๋ยวนี้ชาวบ้านแทบจะไม่ต้องไปขายตลาดเพราะพอหลังจากที่ร้านเปิดขึ้นมาเพราะว่าเราจะใช้วัตถุดิบส่วนใหญ่เป็นมาจากชุมชนนะคะ
ต้มยำปลากดนี่ก็เห็นว่าเป็นเมนูดังของทางร้านใช่ไหมครับ
จะเป็นปลากด ที่ จากธรรมชาติเหมือนกันค่ะ
สำหรับใครที่สนใจนะครับอยากทานอาหารป่านะครับแล้วก็เป็นการสร้างอาชีพให้กับคนในชุมชนแถวนั้นเนี่ยก็สามารถไปทานกันได้ที่ร้านบ้านผักหวานลานจันทร์ครัวดาบเล็กนะครับ พบกันใหม่ครับอาทิตย์หน้ากับรายการทำดีรวยได้นะครับทุกวันเสาร์อาทิตย์ 8:15 ทางช่องวันวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ